สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ก่อนนะ ขอเช็คสภาพ เช็คสภาพเสียงแป๊บหนึ่ง เอ่อ เดซิเบล เดซิเบล โลโล โล สักครู่สักครู่ เช็ค driver โอเค นะ ดังดี มันก็ระดับร้อย <laughs> บางที volume มันลดลงเองได้นะ มันก็แปลกดี นะ โอเค โอเค มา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 เริ่มต้นใหม่นะ ฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน นะ เอ่อ หรรษามหาสนุกนะครับ หรือเรียกว่า อีกอย่างหนึ่งดูดวงดาวไปวันๆนะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า นะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย แรมสิบค่ำเดือนสอง ปีค้านขาน นะ แต่วันนี้เนี่ยถือว่าห้ามทำการมงคลใดๆ นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเละๆนะ เออ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าสามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะ ถ้าใดสนใจนะครับ ที่จะดูฤกษ์ดูยามหรือดูดวงชะตาเสริมดวงโชคลาภ ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับ เออ นู่นนี่นั่นนะ หรือเสริมดวงด้านสุขภาพ นะครับ ที่คุณจะเห็นอยู่ทุกวัน น้ำสตอเห็ดหรือจือแดงสกัดตาหรือจือหลิน นะเออบำรุงร่างกายให้คุณมีสุขภาพ ร่างกายที่ดีในทุกๆวัน นะสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นมาให้ได้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดวงชะตาประจำในวันนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าในด้านของการงาน คุณจะมีความลังเลนะครับในเรื่องของการตัดสินใจว่า ตกลงเนี่ย นะคุณจะไปทางไหนดี คุณจะออกจากงานดีไหมหรือเปลี่ยนงานดีไหม นะครับมันส่งผลให้คุณอาจจะมีความสับสนคิดมากนะครับมีความลังเลในเรื่องของการงาน ส่วนการเงินภาระเยอะแยะมากมาย บางคนเป็นหนี้เป็นสินนะครับการเงินเนี่ยนะมีรายจ่ายถ้าคุณทำธุรกรรมในวันนี้บอกได้เลยมีเกณฑ์การเป็นหนี้ นะครับเออก็ต้องวางแผนด้านการเงินให้ดี นะส่วนใครที่มีหนี้อยู่แล้วก็ระวังในเรื่องของการค้ำประกันด้วย นะครับแต่ยุคนี้สมัยนี้คนค้ำ ไม่ค่อยมีปัญหาใช่ไหม <laughs> ไม่รู้นะ <laughs> มันสงสัยเป็นบางกรณีกรณีไปนะ ส่วนด้านความรัก ความรักของคุณที่มีอยู่เนี่ย นะครับให้คุณระมัดระวังเนี่ยเดี๋ยวสิ่งที่ดีๆเนี่ยมันจะหลุดลอยมือคุณไปเรื่อยๆนะ เออถ้าคุณมีปัญหานู่นนี่นั่นหรือคุณงี่เง่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะต้องระวังไว้นิดนึงเดี๋ยวสิ่งที่ดีๆเนี่ยมันอาจจะหลุดลอยมือคุณไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เหตุใช้ผล ในการพูดคุยกันเข้าไว้ดีที่สุดนะนะ เออง่ายๆใช้ชีวิตเป็นโสดก่อนดีที่สุด นะหรือมันจะมีบทเพลงที่เตือนสติเตือนใจอ่ะ เออเพลงเกี่ยวข้องกับดอกไม้อ่ะดอกไม้กับอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้วชื่ออ่ะเอออาจารย์จะชอบร้องเสมอมันเพราะดีชอบร้อง ดอกไม้แรกบานรูปสาบคามหอมยวนใจกินจะรุงฟุ้งไก่หอมมวนอบผืนดินกลิ่นหอมปานใดย่อมหัวใจพร้อมภูมิลินวนเวียนวกวินน่ายินดี ชมชิมลิ้มเล็มจนอิ่มเอมหน้าเปรมปีชิมลองของดีพอเสื่อมสีก็นี้เลยสิ้นลดสิ้นลมสิ้นอารมณ์สมใจเชยบินไปรับเลยเจ้าไม่เคยคิดอะไร กลิ่นหอมบ่จะได้ถอดทิ้งไป บอกลับมา <laughs> เออ เหมือนชิมหมดแล้ว เออความหวานไม่มีแล้วเหี่ยวแห้งแล้วทีนี้ก็ย้ายหลังใช่ไหม เออนี่มันเป็นเป็นอย่างนี้จริงสัจธรรมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าคุณจะคิดเรื่องความรักต้องคิดให้มากๆนะครับอย่าไปเป็นไปตามอารมณ์นะ เอออารมณ์ก็ชั่ววูบอยู่ไหม วูบเดียวเนี่ยหมายชีวิตเนี่ย <laughs> เหมือนตกนรกอะนะเออคือถ้าใครได้คู่ที่ดีก็ดีไปนะ แต่มันหายากนะ เออนะ รักแท้โอ้โห มันหนึ่งในล้านด้วย นะหนึ่งในล้านหรือเปล่ารักแท้เนี่ยเจอกันเนี่ยโอ้ยดีเหลือเกินไม่ไม่ดีมีปัญหาอะไรนะ โอเค นะอันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาถึงเสียงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ <coughs> สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดสิ่งใดสมหวังด้วยทุกการรวย เออเดี๋ยวนะ โชว์โชว์โชว์ใบก่อน เออเดี๋ยวจะพยายามโชว์ถ้าไม่ลืมนะ หกสิบแปด ใช่ไหมโฟกัสหน่อยสิลูกเออโฟกัสหน่อย นะหกแปดนะจ๊ะ โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยถือว่าชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยปลอดภัย ดีเป็นมงคล นะครับถ้าคุณหากร่วมลงทุนกับผู้อื่นก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จ นะสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็ราบรื่นเพราะคุณได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี ส่วนด้านฟาร์มรักก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแหม เออต่อมามาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ ก็จะมีเป็นผลดีนะครับมีผลกำไรแต่คุณไม่ควรที่จะละโมบโลภมากจนเกินไป นะ ต่อมาการสมัครงานนะครับจะมีคนช่วยเหลือคุณเนี่ยได้งานทำที่ดี นะครับ ต่อมาคะแนนสอบก็ดีคะแนนสอบก็ดี ต่อมาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายเอาบอกเพิ่มเออพูดบอกแล้วสุขภาพดวงสุขภาพ นะอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี่ขอให้ท่านตั้งใจในการรักษาต่อไป นะครับอาการป่วยจะหายเป็นปกติในไม่ช้าถ้าคุณไม่ปกติ นะครับไอ้นะ อันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับนะไอ้ขอขายที่ต่อสวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ประจำในวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะเพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนนะครับสีที่ควรเว้นประจำในวันนี้ให้เว้นสีฟ้าฟ้าไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้นนะและสีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้ นะครับก็คือสีเขียว นะสีเขียวดีที่สุดรองลงมาก็ม่วงก็ได้ นะอัญมณีก็คือที่เสริมดวงชะตาก็ประเภทหยกหรือมรกตได้นะครับทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยถือว่าเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับนะมาพูดถึงนะครับการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันอาทิตย์นี้นะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับฉะนั้นนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์นี้ถือว่าจะชนะศัตรูนะครับสระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉมนะครับนะ ต่อมาเลยมาพูดถึงดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับนะสำหรับคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันแปดวันนะครับประจำในวันอาทิตย์เนี้ยดวงชะตาของแต่ละวันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นที่คนที่เกิดในวันศุกร์ คนเกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าวันนี้ดาวศุกร์เนี่ยเป็นกาลากินีสัญจรประจำวัน นะครับคนเกิดวันศุกร์ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยการเงินของเจ้าชะตาในระยะนี้ไม่ดีเงินจะขาดมือนะครับมีหนี้สินนะมีเรื่องผิดหวังในด้านความรักตลอดถึงการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับก็ไม่ดีเท่าที่ควรในเรื่องของการปรุงเสริมเติมแต่งต่างๆอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยที่จะได้รับการชื่นชมจากคนรอบข้างและมักจะมีการติฉินนินทาในเรื่องราวต่างๆอีกด้วยนะครับนะและในวันนี้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดนะครับนะดวงชะตาต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับก็ถือว่าในวันนี้คนเกิดวันพุธเนี่ยเป็นสีประจำวัน นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อสื่อสารการพูดคุยหรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาธุรกรรมจะทำรายได้สิ่งที่ดีๆหรือนำโชคลาภมาให้กับเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับในวันนี้ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok นะเอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับเอ่อจะมีโชคลาภและความสำเร็จนะครับดวงชะตาต่อมาคือดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างนะครับนะขณะที่พูดนี่ก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอนะครับถือว่าคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่รักพวกพ้องดีนะถ้ารักใครแล้วก็จะรักจริงนะครับถ้าเกลียดใครแล้วก็จะเกลียดจริงด้วยเช่นกันนะครับนะดวงชะตาต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันอาทิตย์นี้นะครับว่าดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาโรคพยาธิต่างๆนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไตนะครับ แล้วก็กระเพาะอาหารลำไส้เบาหวานสายตาเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ในวันนี้หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง นะครับหรือโยกย้ายถิ่นฐานต่างๆก็ได้ ในวันนี้นะครับของคนที่เกิดในวันจันทร์นะดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันอาทิตย์นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยบุคคลทั่วไปเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็จะมีลักษณะแข็งแกร่งคล้ายผู้ชายนะครับโดยจะมีผิวพรรณเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างท้วมนิดๆนะครับผิวสองสีให้ความเกรงใจศรัทธาและยกย่องเจ้าชะตามากขึ้นนะครับก็ถือว่าดีนะในช่วงนี้ก็ถือว่าบุญนำพาวาสนาส่งและดวงชะตาบางคนเนี่ยก็มักเป็นคนที่ชอบข่มคนด้วยในวันนี้นะครับดวงชะตาต่อมานะครับก็ดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะประจำในวันอาทิตย์นี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับหลักฐานความมั่นคงจะดีขึ้นมีโอกาสที่จะมีที่ดินหรือบ้านซึ่งเป็นที่เก่าใหญ่โตนะครับและที่ดินหรือบ้านนั้นเนี่ยมักจะมีเจ้าที่ค่อนข้างแรง นะครับและเจ้าที่เนี่ยก็มักจะหวงของด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขอให้คุณทำให้ดีนะเออพยายามสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านด้วยจะเป็นผลดีในดวงชะตา มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตาในด้านของโชคลาภหลักทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับดวงชะตาต่อมาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อยกับการศึกษาหาความรู้หรือวิชาการต่างๆการเรียนการสอบการศึกษาต่างๆนะครับซึ่งผลตอบรับเนี่ยก็ไม่ค่อยดีตามที่มุ่งหวังไว้นักเพราะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยนะครับก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามตั้งใจนะครับในการศึกษาเรียนรู้และทำให้ดีที่สุดนะครับดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนประจำในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือจากเหล่าอันธพาลหรือกลุ่มที่ศรัทธาให้ความนับถือเจ้าชะตาหรือการทรงเจ้าเกาผีตลอดในเรื่องของพุทธศาสตร์โหราศาสตร์ไสยศาสตร์ต่างๆนะครับร่างทรงใช้การช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งจะช่วยแก้เคล็ดให้ในเรื่องต่างๆนะครับ ต่อมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้นะครับเออเพราะฉะนั้นดาวอังคารพุธ ดาวเสาร์ก็ยังเสียอยู่นะและในวันนี้ดาวพระจันทร์ก็ย้ายราศีช่วงเที่ยงคืนยี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ย นะครับตำแหน่งก็เป็นจุลจักรนะเข้ามาทับลัคนาชาวราศีตุล และเล็งชาวลัคนาราศีเมษ ถือว่ามีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภมานะครับอาจจะมีเกณฑ์การติดต่อมาจากทางไกลนะหรือการเดินทางนู่นนี่นั่น นะครับ อันนี้ พระอาทิตย์ก็ย้ายราศีอาทิตย์ย้ายช่วงตี ตีสี่สามสิบแปดนาทีก็เป็นจุลจักร นะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร นะครับ เล็งชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะ ถือว่าชะตาชีวิตของคุณในช่วงนี้ชาวกรกฎเนี่ย ถือว่าคุณดวงคุณเนี่ยจะเพ่นไปหนึ่งเดือนโดยประมาณ เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดนะจะประสบผลความสำเร็จนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้นะเออนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ในดวงชะตาหลายๆคนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในแต่ละราศี นะ โอเคอันนี้มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับ นะคือชาวราศีเมษเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับอิทธิพลของ ดาวจันทร์เล็งลัคนาเนี่ยทำให้คุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม อาจจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารนู่นนี่นั่น ในด้านของดวงอาทิตย์เนี่ยปุตตะไปอยู่ในภพกัมมะเนี่ยนะครับบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาจะช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงาน ให้กับเจ้าชะตาได้ดีนะครับแต่ก็ระวังความเสียหายด้วยเช่นกันยังไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ในด้านของการงานนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณในด้านของการงานเนี่ย นะครับคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคด้านการงานต้องระมัดระวังถ้าคุณคาดหวังใจใครมาช่วยเหลือคุณเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยประสบผลความสำเร็จ นะในด้านของความรักในคู่ครองก็ดูแลเอาใจใส่คุณดี นะครับเออส่วนด้านการเงิน พุธยังเป็นมรณะอยู่มีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับนะและดวงชะตาคุณในช่วงนี้นะครับเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวดีจะประสบผลความสำเร็จ คุณก็มีโอกาสที่จะมีความสุขในครอบครัวแต่ให้ระวังในเรื่องของอุบัติหาการใส่ร้ายป้ายสีเครดิตนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน เมถุนเนี่ยการงานคุณเป็นเกษตรดีอยู่แล้ววันนี้อาจจะเหนื่อยต้องอดทนนะครับ ทำให้ดีที่สุดถ้าเรื่องการเรียนการสอบการแข่งขันเนี่ยวันนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าสมองอ่ะ คือไม่ค่อยเต็มที่ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน ในเรื่องของการเรียนการสอบนะครับคู่ครองก็ช่วยเหลือด้านการงานได้ ส่วนด้านการเงินก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะครับ แล้วก็ดวงคุณในช่วงนี้เพื่อนฝูงไม่ค่อยดีนะเพื่อนเป็นมรณะ คือช่วงเดือนหนึ่งเดือนเนี้ยชาวราศีเมถุนนะถ้าเพื่อนชักชวนไป ไหนก็แล้วแต่อย่าเพิ่งไป เลื่อนไปก่อนหาข้ออ้างไปก่อน ไม่ว่างติดงานนู่นนี่นั่นเออไม่งั้นจะพาพาไปมรณะยุ่งเลยนะต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่ง นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ กรกฎเนี่ย ดวงชะตาคุณการเงินก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม ความรักเนี่ยนะครับก็ถือว่าดีแต่ว่าอาจจะมีปากเสียงต้องระวัง การทะเลาะเบาะแว้งนิดนึง นะ <coughs> ส่วนด้านการเงินเนี่ยให้การงาน นะครับถือมีโอกาสที่ดีนะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานและลาภและผลประโยชน์ นะครับดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ราศีสิงห์เนี่ยนะครับดาวประจำตัวคุณเนี่ย นะไปอยู่ในภพอาริ นะครับคือหมายถึงดวงชะตาคุณเนี่ย มักจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆไงแต่โดยตำแหน่งก็เป็นอุดมเกณฑ์ นะครับมีกินมีใช้ เออเพราะฉะนั้นก็ขับรถขับลาอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องไม่ประมาทระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับอย่าใช้อารมณ์นะวันนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ เออในเรื่องของการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร ด้านความรักในคู่ครองให้การช่วยเหลือสนับสนุนดี นะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยนะครับส่วนมากคงได้แฟนแล้วแหละมั้ง ใช่ไหมชาวราศีกันคงได้แฟนมีความสุขไปแล้ว เออโชคดีโชคดี นะเออได้ดิบได้ดีมีความสุขนะจะได้ไม่ต้องมางงงิงงงงัง เออดีนะเออในด้านของการเงินนะครับหรือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่อายุน้อยกว่านะเออแหม แล้วก็ในดวงชะตาคุณในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ดีกับคุณอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลเนี่ยตุลเนี่ยงานก็จะมีเข้ามานะ เออติดต่อสื่อสารในสิ่งต่างๆเรื่องงานการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับความรักก็ห่างๆเข้าไว้ดีที่สุด นะคนโสดสบาย เออราศีตุลถ้าโสดสบายแต่ถ้าไม่โสดเนี่ยแหมมันช่าง หงุดหงิดงุ่นง่านเออนู่นนี่นั่นนะครับ และดาวอาทิตย์ลาภะเข้าพันธุลาภเข้าบ้านครับ นะลาภน้ำตกส้มตำก็ถือว่าดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกพิจิกในการงานคุณมีเกณฑ์การเจริญเติบโตที่ดี นะครับงานที่เกี่ยวข้องกับสังคมสาธารณะต่างๆเป็นผลดีนะแต่ในวันนี้เพื่อนฝูงก็ไว้ใจไม่ค่อยได้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับถ้าชาวราศีพิจิกคุณได้ดิบได้ดีอะไรมา อย่างเช่น ได้เงินมาร้อยล้าน และถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลเสร็จแน่เลย <laughs> ทุกท่านวินาศเออเพราะฉะนั้นคุณจำไว้เลยอาจารย์ถึงย้ำเสมอในลูกศิษย์เนี่ย นะครับเพราะอาจารย์เป็นคนที่ดูดวงแม่นที่สุดในสามโลกแหม <laughs> เออก็บอกไงนะเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยที่แม่นสามโลกที่อาจารย์บอกคุณนะนะมีโรคยอดฮิตทั้งนั้นเลยหนึ่งเบาหวานสองความดันสามไขมัน นะเออทำไมก็จะพูดอย่างนี้ทำไมเออสามโรค <laughs> นะเพราะฉะนั้นในด้านของเอ่อถ้าคุณได้อะไรดีๆมาเนี่ยเก็บไว้เป็นความลับไม่ต้องบอกใครดีที่สุด นะครับนอนทับบนกองเงินกองทองของคุณไปเลยนะแต่เพื่อนฝูงวันนี้ไม่ไว้ใจไม่ค่อยได้ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูนะ ธนูดวงชะตาคุณวันนี้คุณจะเป็นคนที่ปากกระใจตรงกันมีโชคลาภเข้ามางานก็ติดต่อเข้ามานะครับคุณจะมีสิ่งที่ดีนะครับคือความสำเร็จในเรื่องของเงินเงินทองทองแต่ก็จะมีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน นะนู่นนั่นถึงแม้ว่ามีเงินเข้ามาก็จะมีเกณฑ์การแบ่งสรรปันส่วนออกไป นะครับเออและดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าจะมีเสน่ห์นะชาวราศีตุลเนี่ยคุณรีบทำงานให้เต็มที่อย่ารอช้า ถ้าคุณทำตอนนี้เนี่ยช่วงปลายเดือนนี้คุณมีโอกาสเด่นดังประสบผลความสำเร็จ นะครับถ้าใครยังไม่ได้ทำงานคุณรีบทำได้แล้ว อย่ารอช้าอยู่ใหญ่คอยฟ้าคอยฝนนอน แล้วมันจะไปได้อะไรอ่ะใช่ไหมเออผัดวันกับประกันพรุ่งเนี่ยไม่ไหวนะ ก็มีเหมือนกันนะลูกศิษย์บางคนนะ <laughs> ทำสิเออแล้วก็มาบ่นงิงงงังโอ้ยอยากไม่ได้ เออก็ไม่ทำสักทีหนึ่งงานของคุณน่ะนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศี มังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณวันนี้คุณก็เป็นคนที่ปากกับใจตรงกันเหมือนกันเจ้ายศเจ้าอย่างนะครับแต่ระวังสุขภาพไว้นิดนึง นะแล้วก็มีคนนินทาคุณแต่คุณก็คงจะรู้ว่าใครนินทาคุณ เออแหม <laughs> ไม่รู้นะ ส่วนด้านการเงินการทองนะครับก็จะมีเข้ามาก็ดีนะครับคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ด้านการงานได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับคือความรักไม่ค่อยดีในนี้ต้องระวังนิดนึงคู่สัญญาเจรจาต่างๆระวังฟืนไฟไปด้วยเป็นสำคัญ นะครับเอ่อส่วนด้านการงานวันนี้ก็โอเค เรื่องงานเรื่องการต่างๆนะความรักไม่ค่อยดีการเงินก็ต้องขยันให้มากนะครับถึงจะมีเงินมีทอง ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนมีนในวันนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคือบางคนอาจจะเหนื่อยเบื่อเซ็ง บางคนอาจจะมีความขยันลุยสนุกกับงานก็ได้ ถือว่าดี นะครับดวงคุณเนี่ยอุปสรรคปัญหานำลาภมาให้เพราะอริลาภะ นะอุปสรรคปัญหานำลาภมาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณตั้งความหวังไว้เลยมาเร็วๆโว้ย เล่เข้ามาโว้ยปัญหาอุปสรรคมามาเร็วๆโว้ย <laughs> โชคลาภจะมีเข้ามานะในดวงชะตาของคุณเนี่ยเออในด้านของการเงินการทองเนี่ยถือว่ามีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่เก็บเงินบ่คอยอยู่นะครับ นะคู่ครองก็ช่วยเหลือการงานได้ โอเคครบ สิบสองราศีแล้วจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม นะ <coughs> อุตส่าห์นะเออหนังอ่าซีรีส์ช่องช่องสามสามใช่ไหม หลังเที่ยงคืนตีหนึ่งอะนะเอออะไรนะ เออ เล่รักอ่ะตำนานตำนานอะไรเล่รักตำหลักเหรียญสี่ <laughs> ที่อาจารย์ไปซื้อแผ่นมาดูจนจบเรียบร้อยใช่ไหมตอนแรกแหมกะจะมีความสุขนะ เออแบบนอนเร็วๆหน่อยแต่ที่ไหนได้พอดูหนังเช็ดนะดูดูหนังเรียบร้อยแล้วนะเอองานก็ติดต่อเข้ามาเนี่ยจากต่างประเทศนะ คือบางทีเวลามันต่างกันนะต่างประเทศนะห่างกันหกชั่วโมงเช้ามืดเงี้ย เออของเรามืดที่นั่นสว่างเงี้ยเที่ยงเงี้ยคือเวลามันก็อาจจะเจอขึ้นทางครึ่งทางใช่ไหม อาจารย์ก็ต้องมานั่งดูตอนดึก <laughs> ไม่ต่างกันเลย เออแหม นอนเร็วๆซะหน่อย ชึบ ใบที่หนึ่งนะครับ ชึบใบที่สอง นะ <coughs> ชึบใบที่สาม โอเคห้าสิบวิเริ่มที่หัวซาสีหัวเฉบก็จะใบที่หนึ่งไว้คุณได้วะ อัศวินถือถ้วยดีมากในเรื่องของการนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ต่างๆดีการเงินก็มีผลกำไรที่ดีเข้ามานะครับความรักก็มีเสน่ห์อยู่แล้ว ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่ สองคุณได้วะ สี่ถ้วยนะครับดวงชะตาคุณอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ นะครับในเรื่องของการงานก็อยากเปลี่ยนงานย้ายงานการเงินก็มีพอใช้ส่วนความรักนี่ก็เป็นคนที่ช่างเลือก นะครับไม่ค่อยได้ดังใจอะนะในดวงชะตาคุณ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ว้า ราชาถือเหรียญถือว่าดีมากนะครับในเรื่องของธุรกิจต่างๆคนที่ทำงานสถาบันทางการเงินธนาคาร นะดีการเงินดีอยู่แล้ว ส่วนความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับในดวงชะตาคุณ โอเคครบสิบสองราศีแล้วถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ